สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตาม วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของวิธีการหาข้อมูลของรถแต่ละคันนะครับ หรือวิธีการหาเบอร์โทรของเจ้าของรถนะครับ ก็เมื่อท่านเข้าไปที่คลิปใดก็ตามนะครับ ทางมุมล่างขวานะครับ ตรงวงกลมที่ผมวงไว้นะครับ จะมีมุมสามเหลี่ยมตรงนั้นนะครับ ให้ท่านกดเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะมีข้อมูลของรถแต่ละคันลงมา มีเบอร์โทรด้วยครับ กดไปเลยครับ ปึ๊บเนี่ยกดแล้วก็จะมาแบบนี้นะครับ พอเราไม่ใช้เราก็ปิดตรงกากบาทนะครับ อ่าเราก็หาข้อมูลไปครับ พอเราไม่ใช้เราปิดครับ เนี่ยครับแบบนี้ครับ ตรงมุมนี้แหละครับ เหมือนเดิมเลยทำทุกอย่างนะครับ ก็ไปเลือกรถที่ชอบนะครับ แล้วก็ดูอยากได้ข้อมูล ก็ตรงสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ มุมล่างขวากดเข้าไปก็จะขึ้นแบบนี้ พอไม่ใช้ก็ปิดกากบาทครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ถนัดนะครับ ก็ถ้าได้คลิปนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ ต้องขออภัยนะครับสำหรับข้อมูลบางอย่างที่ผมไม่ได้ให้ไว้นะครับ บางทีก็เข้าไปตอบไม่ทันนะครับ ขอบคุณครับ